สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิษา พิชิตสังข์นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ Business Model Canvas นะคะชื่อ Lisola นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สปาและบำรุงผิวออร์แกนิกค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์สปาและบำรุงผิวออร์แกนิกนะคะ เป็นศูนย์รวมแหล่งผลิตภัณฑ์ความงามออร์แกนิกค่ะ โดยใช้สมุนไพรไทยนะคะ ที่ได้รับส่วนประกอบหลักจากสมุนไพรในท้องถิ่นค่ะ โดยใช้มายกระดับพัฒนาเป็นส่วนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในสปาค่ะ ลดการใช้สารเคมีที่ทำร้ายผิวค่ะ โดยมีไอเดียจากการที่เราไปศึกษาเกี่ยวกับคณะการแพทย์แผนไทยค่ะ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับการทำสปาค่ะ จึงมีไอเดียที่จะนำสมุนไพรไทยมาประยุกต์ใช้กับการทำสปาค่ะ ด้วยบริบทของสปานะคะ เป็นใช้แนวทางธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เราจึงมีไอเดียนี้ขึ้นมาค่ะ โดยการสำรวจการตลาดด้วย 6W1H นะคะ โดย 1 นะคะ Who ใครซื้อนะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เป็นวัยรุ่นและก็วัยทำงานนะคะ ที่ชื่นชอบการทำสปา รักสุขภาพความงาม คนส่วนใหญ่มักเป็นผู้ใช้บริการสปาค่ะ ค่ะ โดยจำแนกได้ดังนี้ค่ะ นักศึกษาต่างมหาลัยนะคะ 12.5% ค่ะ แล้วก็นักศึกษาคณะการแพทย์แผนไทย 25% ค่ะ นักศึกษาต่างคณะนะคะ 25%ค่ะ และวัยทำงานนะคะ 37.5%นะคะ ประกอบไปด้วยครู พนักงานออฟฟิศ แล้วก็ผู้ให้บริการสปาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น What ซื้ออะไรนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ความงาม เกี่ยวกับทำความสะอาดผิวกาย แล้วก็ดูแลเส้นผมออร์แกนิกเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งเราได้จำแนกไว้ดังนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลทั่วตัวนะคะ 12.5%ค่ะ สครับผิวนะคะ 12.5%ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์มาร์กหน้า 12.5%ค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างมือ 12.5%แล้วก็มีแชมพูนะคะ เป็นความต้องการส่วนใหญ่นะคะ 50%ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือ 3 นะคะ ซื้อทำไมค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะต้องการผลิตภัณฑ์ที่ออร์แกนิกนะคะ เพื่อป้องกันผิวแล้วก็หนังศีรษะจากสารเคมีค่ะ รวมทั้งเป็นผู้ที่ชื่นชอบการสปาแนวธรรมชาติค่ะ ต่อไปก็คือ Who ใครมีอิทธิพลค่ะ ส่วนใหญ่นะคะได้รับอิทธิพลในการเลือกซื้อสินค้าจากอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ นักรีวิวคนดัง และก็เพื่อนแนะนำค่ะ ค่ะ ได้รับความนิยมจากสื่อโซเชียลเป็นหลักนะคะ 5 นะคะ When นะคะ ซื้อทำไม เออซื้อเมื่อไหร่ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ซื้อเดือน 1-2 ครั้งค่ะ ค่ะ Where นะคะ ซื้อที่ไหนค่ะ จะเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะ Shopee Lazada แล้วก็หรือว่าร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกค่ะ ค่ะ How นะคะ ซื้ออย่างไรนะคะ เริ่มจากการศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์โดยเห็นจากรีวิวจากช่องทางต่างๆ จากผู้ใช้จริง แล้วก็มีการทดลองจากตัว tester หรือว่าการทดลองใช้ในสปา หรือว่าคลินิกความงามค่ะ ต่อไปก็คือความแตกต่างระหว่าง Business Model Canvas นะคะ ฉบับใหม่แล้วก็ฉบับเก่าค่ะ ค่ะ ฉบับเก่านะคะ เน้นที่กลุ่มวัยทำงาน ชอบใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก โรงแรม สปา คลินิก รักสุขภาพความงาม ฉบับใหม่นะคะ เน้นที่กลุ่มวัยทำงาน แล้วก็เพิ่มวัยเรียนค่ะ โดยกลุ่มอายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ โดยกลุ่มเหล่านี้นะคะ มีกำลังซื้อระดับปานกลางถึงสูงค่ะ ต่อไปคือชื่นชอบผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกค่ะ และกลุ่มรักสุขภาพความงามค่ะ โรงแรม สปา และคลินิกค่ะ นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในการสปา หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติค่ะ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะคะ ฉบับเก่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบใหม่ค่ะ แบบใหม่ก็คือผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ปลอดภัยไร้สารเคมีอันตราย ใช้สมุนไพรไทยและก็ส่วนผสมจากธรรมชาติ มีหลายขนาดหลายราคา ไซส์เล็กนะคะจะเหมาะกับวัยเรียน ส่วนไซส์พรีเมียมนะคะจะเหมาะกับวัยทำงานค่ะ ค่ะ กลิ่นหอมธรรมชาติแล้วก็ช่วยผ่อนคลายค่ะ มีบรรจุภัณฑ์รักโลกมินิมอลค่ะ ช่องทางการเข้าถึงนะคะ แบบเก่า เราจะเน้นเว็บไซต์ Shopee Lazada แล้วก็ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ร้านสปา โรงแรมค่ะ ส่วนแบบใหม่นะคะ จะมีแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ ออนไลน์นะคะจะไปทางโซเชียล Lazada TikTok Shop Instagram Facebook ออฟไลน์นะคะ เป็นร้านออร์แกนิก งานสุขภาพความงาม แล้วก็งานโอท็อปค่ะ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ ฉบับเก่าให้คำแนะนำผ่านเว็บไซต์ แล้วก็จัดเวิร์กช็อปค่ะ ส่วนฉบับใหม่นะคะ ให้คำแนะนำผ่านเว็บไซต์ค่ะ จัดเวิร์กช็อป กิจกรรมบนโซเชียลนะคะ เช่น แจก tester หรือว่ารีวิว เพื่อลุ้นรับรางวัลค่ะ อีกทั้งนะคะ เป็นโปรแกรมสมาชิกแล้วก็สะสมนะคะ เพื่อแลกแต้มรางวัลค่ะ ค่ะ แหล่งที่มาของรายได้นะคะ ฉบับเก่านะคะ รายได้มาจากการขายผลิตภัณฑ์ แล้วก็จากขาย gift set ค่ะ ส่วนฉบับใหม่นะคะ รายได้มาจากการขายผลิตภัณฑ์ทางออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ รวมทั้งจาก gift set หรือว่า Limited Edition ค่ะ ส่วน Limited Edition นะคะ มาจากขายในช่วงเทศกาลหรือว่าวันสำคัญหรือว่างานแบบสำคัญค่ะ ส่วนต่อไปก็คือการขายส่งให้โรงแรมสปาแล้วก็คลินิกค่ะ เป็นการผูกพันธมิตรค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมหลักนะคะ ฉบับเก่านะคะ สร้างการบรรจุ การผลิตสินค้า และก็การจัดการตลาดค่ะ ฉบับใหม่นะคะ มีวิจัยและพัฒนาสูตรใหม่ๆค่ะ การผลิตและควบคุมคุณภาพ การสร้าง community ลูกค้าค่ะ เช่น กลุ่มวัยทำงานและวัยเรียนค่ะ หรือว่ากลุ่มที่รักสุขภาพ ชื่นชอบสปา แล้วก็ สินค้าออร์แกนิกค่ะ ต่อไปก็คือการเจรจาพันธมิตรทางธุรกิจโรงแรมสปาและรีสอร์ทค่ะ ค่ะ ทรัพยากรหลักนะคะ ฉบับเก่านะคะ เป็นสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็วัตถุดิบที่มีคุณภาพ มีผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณค่ะ ฉบับใหม่นะคะ สูตรที่เป็นเอกลักษณ์ และก็นวัตกรรมออร์แกนิกค่ะ วัตถุดิบสมุนไพรในท้องถิ่น แล้วก็แพ็กเกจรักโลกค่ะ มีทีมการตลาด แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณค่ะ ขอบคุณค่ะ